ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Bigbowl ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวไอติมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวตัวนี้ ไอติมของโอวัลตินนะคะของวอลนะคะ เป็น ไวท์มอลต์ครันชี่นะคะ ice cream รสไวท์มอลต์ผสมช็อกโกแลตมอลต์เคลือบด้วยช็อกโกแลต compound และช็อกโกแลตคอนเฟกค่ะ แกะเลยนะคะ อือเอาไม่ออก อืม เทแดน ลักษณะเขาก็จะเป็นเหมือน เลขแปดนะคะทุกคนมีช็อกโกแลตเคลือบแล้วก็แบบมีมีเกล็ดคอนเฟกนะคะ เดี๋ยว อืม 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 หอมกลิ่นไวท์มอลต์เลยแหละ รู้ รู้เลยว่ากลิ่นไวท์มอลต์ขึ้นมากอ่ะ อืม ice cream ด้านในนะคะ มี ช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตซอส layer อยู่นะคะ ชอบความที่เคลือบช็อกโกแลตแล้วมีแบบว่า เกล็ดช็อกโกแลตนะคะ มันรู้สึกว่ามันกรุบกรอบนะ อืม มันนัว มันไม่ได้หวานมากนะคะ นัวนัวกำลังดี เนี่ย layer สำหรับตัวโอวัลตินนะคะ ไวท์มอลต์ครันชี่นะคะ จากวอลนะคะ อันนี้เนี่ยไม่หวานมากนะ แล้วก็มีแบบว่า ขมนิดๆที่ปลายลิ้นเวลาที่แบบว่าเรากลืนไปแล้วมันจะมีรสชาติขมติดค้างที่ลิ้นนิดๆนะคะ แล้วก็หอมไวท์มอลต์เลยนะคะ แล้วก็แบบว่า ice cream เขาจะไม่ได้หวานโดดเขาจะแบบนัวๆหวานนัวๆเนาะ แล้วก็ชอบตัวครันชี่ของเขานะคะ ที่เป็นช็อกโกแลตครันชี่เนี่ย กินแล้วแบบว่ากรุบกรอบรู้สึกว่ามันเพลินนะคะ อันนี้โบนัสให้ แปดเต็มสิบนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย